สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำมาสคาร่าทา ขนคิ้วนะคะ ทาได้ทั้งขนคิ้วแล้วก็ขนตาของเราเลยนะคะ เป็นสีแบบธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็ยังติดทนด้วยนะคะ เราไม่ต้องไปเปลืองตังค์ซื้อเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะในส่วนของเจลวัสลีนเนาะก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ จะช่วยให้เครื่องสำอางของเราติดทนนานนะคะ เราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาแล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อยสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ จะทำเก็บไว้ใช้นานๆก็ทำเยอะได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะคือผงโกโก้นะคะใครไม่มีผงโกโก้ก็ให้ใช้ผงกาแฟเลยนะคะ ซึ่งเขาจะออกมาเป็นสีดำสีน้ำตาลที่สวยมากๆเลยนะคะ เหมาะกับการที่เราจะมาเขียนคิ้วมากๆเลยนะคะ ใครมีผงกาแฟก็ใช้ผงกาแฟ ใครไม่มีผงโกโก้นะคะ ส่วนตัวจะใช้ผงโกโก้เนาะ เราจะใช้ผงโกโก้อยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะ ใครจะละลายใส่ถ้วยในน้ำร้อนแบบนี้ก็ได้ หรือจะเข้าไมโครเวฟสามนาทีก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเสร็จกันตอนละลายเสร็จนะคะ พอเราไปละลายแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราเทใส่กระปุกแบบนี้ไว้นะคะ หลังจากที่เราไปปล่อยให้เขาเย็นแล้วนะคะ เนื้อเขาจะออกมาสวยแบบนี้เลยนะคะ เรามาทากันเลยค่ะ เราทำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ให้เราใช้แปรงมาขูดขูดเข้าแบบนี้นะคะ ขูดตรงเนื้อของเขาแบบนี้นะคะแล้วก็ให้เรามาเขียนที่คิ้วของเราเนี่ยเลยนะคะ เขียนคิ้วทาตรงขนตาได้เลยนะคะ เขาจะติดทนมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่นะเห็นไหมคะ อันนี้คือข้างเขียน อันนี้คือข้างที่ไม่เขียนนะคะ นี่ค่ะ ให้เราปัดไปแบบนี้เขาจะติดทนมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ใครจะทาขนตาแบบนี้ก็ทาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทาได้ทั้งตาทาได้ทั้งคิ้วเลยนะคะ เห็นไหมคะ สีข้างที่เขียนกับสีข้างที่ไม่เขียนเห็นไหมคะ แตกต่างกันเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ยังไงก็ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ เราจะประหยัดเงินในกระเป๋าของเรามากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ได้สีที่ดีที่ติดทนนานด้วยสีแบบธรรมชาติด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ